สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ล้วนๆนะคะ ของชาวราศีกุมในช่วงของวันที่เหลือนะคะ คือวันที่ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า พฤศจิกายนถึงสิ้นเดือนนะคะ ก็คือวันที่ สามสิบ นะ เป็นการดูช่วงสั้นๆนะคะ ก็นะคะ เราจะมาดูกันว่าในช่วงอีก สิบ กว่าวันเนี่ยนะคะ ความรักของชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้หงเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็ ถ้าใครสนใจนะคะ การดู Pick a Card นะ ก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะ ก็อีกช่องหนึ่งก็คือจะชื่อ Marty หง Channel นะคะ ช่วงช่องนี้จะเป็นการดูดวงแบบราศีนะคะ แล้วดูดวงในเรื่องของความรักต่างๆ การงานการเงินนะคะ ดู ลัคนาราศีนะ ก็ดูในช่องนี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ ติดตามหงได้นะคะ ในช่อง Marty หง Channel Tarot Angels Tarot Life Angels แล้วก็เพจใน Facebook นะคะ ก็ ดูดวง by Marty นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้างนะ อีกช่วงประมาณ สิบ กว่าวันส่งใจมานะคะอ่าชาวราศีกุมไพ่จะช่วยบอกชาวราศีกุมหน่อยที่เข้ามาดูในช่อง Tarot Life Angels นะคะ ว่าดวงความรักของคนชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเร็วๆนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ความรักล้วนๆนะ ใบแรกนะคะ ขอเป็นตัวแทนหยิบไพ่ให้นะคะ ใบแรกจะเป็นไพ่ สามเหรียญนะคะ ก็ช่วงนี้นะ คุณเองอาจจะต้อง อ่า เขาเรียกว่ามีการ ไปสัมมนานะคะ หรือว่าไปร่วมงานนะคะ หรือไป ไปเรียนนะคะ หรือไปพบลูกค้าไปเจรจานะคะ มองว่า ความรักของคุณเนี่ยนะ อาจจะมาจาก การที่คุณไปติดต่อนะคะ ความรักของคุณอาจจะเกิดจากความรักระหว่างคนที่ต้องพบพบเจอกันในที่ทำงานนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นมาเป็น สามเหรียญนะคะ ก็อาจจะเจอกันในสถาบันเดียวกัน สถานศึกษา สถาบันการงาน อะไรต่างๆเนี่ยน่าจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะคะ หรืออาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะ ไพ่ขึ้นประมาณนี้ก็คือน่าจะในเรื่องของความรักนะ น่าจะมาจากอ่าอันนี้นะคะ หรือ ชาวราศีกุมบางคนบางท่านเนี่ยนะคะอาจจะกำลังสร้างรากฐานหรือกำลังเดทก็ได้นะกำลังเจรจากันในเรื่องของการสร้างความมั่นคงสร้างฐานของความรักหรือว่ามีการเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์นะคะที่กำลังจะตกลงกันเออนะคะอันนี้มันมองได้หลายอย่างนะใบแรกเนี่ยส่วนจะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยใบแรกเนี่ยจะเป็น ตัวตนของคุณนะคะช่วงนี้สิ่งที่มันกำลังจะดำเนินหรือเกิดขึ้นนะคะทีนี้ดูอีกใบหนึ่งนั่นไงนะคะเนี่ย ใครบางคนในที่นี้นะคะชาวราศีกุมในที่นี้เนี่ยก็อาจจะ อยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะคะคนที่คุณเจอเนี่ยเป็นคนต่างชาติไหมนะคะเดี๋ยวขอใส่เสื้อนิดนึงนะมันหนาว <laughs> แอร์มันเย็นแต่ว่าพอพอถอดเสื้อก็ก็หนาวพอใส่เสื้อก็ร้อนนะคะ ช่วงนี้ร้อนๆหนาวๆนะ ภาวนาอย่าให้เป็นโควิดเลยนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะก็ใครบางคนในที่นี้เนี่ยนะอาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าคนที่พบที่เจอนะคะอาจจะเป็นคนที่ต่างชาติต่างแดนเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะที่พบเจอกันจากการที่ติดต่อประสานงานกันก็ได้นะคะใบที่สามนะคะเอาอีกแล้ว กล้องนี่มันเดี๋ยวสงสัยต้องซื้อใหม่นะคะ ตัวจับกล้องมันค่อนข้างจะหลวมอีกแล้วนะคะไพ่ ราชินีถือเหรียญนะคะอ่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่จะเรียกว่าอะไรอ่ะคนรักของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีฐานะนะคะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ดูแล take care คุณก็ได้นะอยากให้คุณ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากให้คุณเป็นคนดูแลเงินของเขาอะอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ในที่นี้เนี่ยคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะก็ได้หรือคุณกำลังเดทกับคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะอืม ชาวราศีกุมนี่อาจจะสัมพันธ์กับชาวต่างชาติที่ค่อนข้างมีฐานะก็ได้นะเนี่ยจริงๆนะคะตำแหน่งคู่ตำแหน่งคู่เป็นราชาถือคทาเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นเจ้าของอยู่ในระดับเจ้าของอ่ะเป็นคนที่อาจจะต้องเดินทางไหมนะคะไม่ค่อยอยู่กับที่หรอกมักจะเป็นคนที่ยุ่งๆนะคะทำงานตลอดเวลาหรือไม่ก็ติดต่อมีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วตัวคุณเองเขาอาจจะ take care ดูแลนะคะอยากจะให้คุณเนี่ยช่วย เขาดูแลกิจการก็ได้นะเออนะคะให้ไปช่วยในเรื่องของงานนะคะเนี่ยตัวเขาอาจจะมีการเดินทางไปไปมามานะคะระหว่างสองประเทศก็ได้นะมีการเดินทางไปเดินทางมานะคะเนี่ยไพ่มันขึ้นค่อนข้างชัด นะ ไพ่เจ็ดคทานะคะ เอ่อต้องบอกก่อนว่าคุณเองนะ พยายามเหมือนกันนะคะในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนกับคุณคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีอะนะ เขาอาจจะมีคนมาชอบเขาเยอะนะคะหรือเขาอาจจะต้องไปเจอคนเยอะแต่หงมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ มีคนเข้าหาเยอะก็ได้นะแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างคือเราก็ค่อนข้างชอบเขาเหมือนกันแล้วเราก็อยากจะเป็นหนึ่งในสายตาของเขาหรืออยากจะเป็นที่หนึ่งนะเป็นคนที่ใช่ของเขาเหมือนกันนะคะมันก็เลยเหมือนมันก็เลยขึ้นเป็นเจ็ด เจ็ดคทานะเห็นไหมมันน่าจะมาจากงานเดียวกันหรืออะไรแบบนี้นะคะหรือต้องติดต่อประสานงานหรือต้องมีอะไรที่ต้องสัมพันธ์กันนะคะมันเลยเลยทำให้เจอกันหรือใครที่ถ้ายังไม่เจอกันเนี่ยก็มีสิทธิ์นะที่จะอาจจะเจอกันนะคะ ในสถานที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะเจอกันในที่ทำงานนะงานของคุณหรืองานของเขาอาจจะเป็นงานในลักษณะที่ว่าเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างนะคะเป็นสถาปนิกหรืองานที่อาจจะต้องอยู่ตามไซต์งานก็ได้นะคะเป็นสถาปนิกใหญ่หรือออยู่ในบริษัทก่อสร้างบริษัทเหมือนประมาณแบบเหมือนพวกแบบประมูลแล้วพวกก่อสร้างรถไฟฟ้าก่อสร้างโครงสร้างของ อ่าเขาเรียกว่าโครงสร้างของ ประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเกี่ยวกับการรับเหมานะเออโครงการเล็กๆโครงการใหญ่ๆเนี่ยมันมันเป็นไปได้นะคะอืม งานของเขาเป็นงานที่ค่อนข้างเกี่ยวกับ สิ่งก่อสร้างก็ได้นะคะอืมอุปกรณ์หรือว่าที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นเหล็กเป็นปูนนะคะเป็นงานที่ต้องเอามาใช้ในการก่อสร้างทั้งหลายทั้งแหล่นะคะเนี่ย นะ เป็นคนที่น่าจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะเป็นคนที่ประสบ หน้าที่การงานสูงแล้วตัวคุณเองกับเขาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่าอะไรอะสมหวังกันนะคะจริงๆแล้วมองว่า คนชาวราศีกุมก็มีเกณฑ์เจอคู่นะจริงๆแล้วมีเกณฑ์เจอคู่มีเกณฑ์แต่งงานเหมือนกันนะคะเนี่ยคุณมองเห็นภาพอะไรบางอย่างไหม นะเนี่ยบางทีมันเหมือนกับอยู่ในโบสถ์ไหมนะคะเหมือนเหมือนอยู่ในโบสถ์ที่กำลังแต่งงานกันน่ะเห็นไหมคะแล้วไพ่ขึ้นประกบก็คือเป็นไพ่ The World จะได้สมหวังอ่ะนะคะมาถึงจุดที่สุดของชีวิตแล้วไพ่ The World ก็คือใบที่มีความสุขที่สุดนะคะ เนี่ย หงมองว่ามีเกณฑ์แต่งงานเหมือนกันนะมีเกณฑ์แต่งงานสูงนะคะอืมไหนขอดูอีกสองใบสิชาวราศีกุมนะคะ ที่ผ่านมาคุณเองอาจจะแบบ เหนื่อยในคือความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ พยายามอ่ะมันมันไม่ได้ว่าราบรื่นนะบางทีมันก็เหนื่อยมีการเดินทางมีการมีความพยายามนะคะเนี่ยอาจจะอยู่ไกลๆกันด้วยนะคะที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ เหมือนอยู่ไกลๆกันนะคะ งานนี่อาจจะเห็นไหมคะ ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นงานเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานมากกว่านะคะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะลงตัวนะ ตรงนี้ไพ่มองว่าลักษณะเหมือนเป็นงานมากกว่า อาจจะต้องมีการจากบ้าน บางคนอาจจะแต่งงานแล้วไปอยู่ต่างประเทศนะคะ หรือแต่งงานแล้วก็ ย้ายไปอยู่กับแฟนที่อีกที่หนึ่งนะ เนี่ยมันมันมีอาจจะมีเหตุที่แบบต้องต้องจากที่จากถิ่นหรือเปลี่ยนที่ที่นะคะ ไพ่ห้าดาบนะ คือ ไพ่ห้าดาบตรงนี้นะคะ หงมองว่าบางทีเนี่ย คนรอบตัวอาจจะไม่เห็นด้วยนะ เห็นไหมคนรอบตัวอาจจะเนี่ยมันจะมีความต่างกันเหมือนกันนะ ชาวราศีกุมนะคะ มันจะมีความต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมอะนะ อุปสรรคของคุณในนี้น่าจะเป็นจากญาติพี่น้องนะคะ เพื่อนเพื่อนญาติพี่น้องเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ไม่อยากให้ไม่อยากให้มันถึงว่าเอ๊ะทำไมถึงมีไพ่เจ็ดคทานะ แบบความสัมพันธ์เนี่ยต้องพยายามอะนะคะ มันพยายามในความสัมพันธ์นะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีอุปสรรคในเรื่องของวัฒนธรรม มีอุปสรรคในเรื่องของความต่างกันในเรื่องวัฒนธรรมนะ จริงๆแล้วคุณสองคนนะไม่ได้ไม่ได้คิดและรู้สึกอะไรหรอก แต่คนรอบข้างอะนะคะ คนรอบข้าง อาจจะเป็นฝ่ายของคุณเอง หรืออาจจะเป็นฝ่ายของแฟนคุณเองเนี่ย ที่เขามองแล้วไม่อยากให้แบบ ไม่อยากให้ได้กันน่ะนะคะ ไม่อยากให้ได้กัน เพราะว่ามันต่างกันน่ะนะคะ โดยเฉพาะญาติผู้ใหญ่หรือคนที่ค่อนข้างมีอำนาจนะคะ เป็นพ่อเป็นแม่นะคะ เป็นคนที่มีอำนาจ เหนือคุณน่ะนะคะ เขาก็จะมองว่ามันเหมือนกับว่ากลัวว่า จะไปกันไม่รอดนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันห่างกัน หรือบางคนคบกันอยู่คนละประเทศอย่างเงี้ย เขาก็กลัวว่ามันอาจจะ มันจริงใจหรือเปล่านะคะ มีอะไรเบื้องหลังหรือเปล่านะ แต่จริงๆแล้วมันก็มันก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ของชาวราศีกุม แต่ว่าผมมองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็จะสมหวังนะ คือความรักที่ดำเนินมาเนี่ยมันมีอุปสรรคตลอดนะ มีการทะเลาะกันนะคะ มันจะมีการทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกันนะนะ ในเรื่องของความคิดนะคะ ความคิดและความเป็นอยู่อะที่ถูกเลี้ยงมาปลูกฝังมาไม่เหมือนกัน นะคะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะลงตัวนะคะ มันจะลงตัวนะ เนี่ยดูนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ ชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมอย่าไปเครียดนะ ใจของคุณเนี่ยค่อนข้างเป็นทุกข์มากๆเลย ใจของชาวราศีกุมเนี่ยคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ คือใจคุณคิดเป็นสิบดาบเลยอะคิดว่ามันคงต้องเลิกแน่ๆเลย หรือมันไปกันไม่ได้เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสุดท้ายแล้วมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดนะ คืออันนี้มันเป็นความคิดในใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไพ่ The World นะคะ ไพ่ สี่คทานะไพ่สามเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีความพยายามมีมีปัญหามีอุปสรรคอะไรต่างๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมมองว่าคุณเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลงเอยกันมีสิทธิ์ที่จะ สร้างรากฐานมั่นคงด้วยกันหรือไม่ก็แต่งงานกันนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะบางคนบางคู่เนี่ยแต่งงานกันแล้วอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะอาจจะแยกกันอยู่ก็ได้นะคะหรือว่าต่างคนต่างไปไปมามานะมันก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ ค่อยๆดูกันไปก็ได้นะค่อยๆดูค่อยๆเป็นไปสำหรับคนโสดนะคะชาวราศีกุมต้องบอกเลยว่าช่วงเนี้ย คุณเองอาจจะจะเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนที่ผ่านมาความสัมพันธ์ มันอาจจะ เจอคนที่ จะเรียกว่าอะไรเพิ่งผ่านผ่านการเลิกลามาแบบสดๆร้อนๆน่ะ นะคะอาจจะถูกนอกใจอาจจะถูกแทงข้างหลังหรือไม่ก็ คนรักของเราแอบไปมีคนอื่นนะคะมันก็เลยทำให้คนโสดเนี่ยตอนนี้อยากอยู่นิ่งๆนะคะอยาก อยากมีเงินอยากสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงนะคะเนี่ยอยากจะเอาตัวเองเขาเรียกว่าอะไรอยากจะทำงานให้มันดีอ่ะนะคะอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่าอยากเป็นเจ้าของกิจการนะสำหรับคนโสดนะคะเพราะว่า ไม่อยากที่จะโดนหักหลังอ่ะนะไพ่ห้าดาบตรงนี้กับไพ่ Tower มันเหมือนสาเหตุที่เลิกกันมาก็เพราะว่าอาจจะถูกนอกใจนะคะถูกนอกใจหรือว่าแฟนเนี่ยไปมีคนอื่น นะชาวราศีกุมก็เลยไม่อยากที่จะ ตอนนี้นะคะอยากสร้างเนื้อสร้างตัวอยากมีกิจการเป็นของตัวเองมากกว่าอยากมีความสุขกับเงินของตัวเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ย อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะช่วงของช่วงนี้นะสิ้นเดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ้นปีแล้วนะคะมีมีการใช้เงินไปกับบุตรบริวารนะบุตรอาจจะเข้าโรงเรียนนะคะหรืออาจจะมีการต้องเข้า เรียนพิเศษนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมีมีมีการที่ต้องไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วมันมีการใช้เงินนะเพราะว่าไพ่เสียเงินเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งของบุตรหรือบริวารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือหนึ่งถ้าไม่เจ็บป่วยนะดูบริวารดูลูกดูดูดูดีๆนะคะเอ่อคนที่อยู่เป็นลูกเราเนี่ยนะคะเขาอาจจะเจ็บป่วยอาจจะใช้เงินไปกับการเจ็บป่วยหรือไม่ก็ต้องระวังอุบัติเหตุนะคะก็ บางคนนี่ก็ จะเรียกว่าอะไรดีอะ ก็ต้องต้องระมัดระวังนะคะระมัดระวังเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงนะคะอันนี้อย่าเพิ่งไปคิดมากนะ มันอาจจะไม่ได้รุนแรงหรอกอาจจะหกล้มนิดๆหน่อยๆสะดุดอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่า อืมอาจก็ต้องระวังโรคระบาดด้วยเหมือนกันนะระวังบุตรบริวารนะคะเจ็บป่วยอุบัติเหตุนะคะอาจจะมีเงินการเข้าเรียนหรือการศึกษาการเรียนพิเศษติวเตอร์อะไรต่างๆอาจจะมีการใช้เงินกับบุตรบริวารแต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่ายังไงก็มีนะคะมีมีเงินเข้ามาแหละนะการงานคู่คุณก็ขยันทำงานนะคะช่วงนี้คนมีคู่อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเหนื่อยมากนะคะเหนื่อยมากกับการทำงานแล้วก็ใช้เงินเยอะไปกับลูกเต้าหรือครอบครัวนะคะแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะมันยังไปต่อได้นะคะยังผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาไปได้ ถึงจะมีคนรอบข้างที่เขาอาจจะ เพื่อนเพื่อนในที่ทำงานหรือว่า คนในที่ทำงานเนี่ยเขาอาจจะเขาเรียกว่าเล่นพรรคเล่นพวกหรือไม่ก็อิจฉาริษยาอะไรอะนะแต่ก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนอะไรคุณหรอกคุณก็พยายามเอาชนะไปได้นะคะดูแลครอบครัวต่อไปได้ไม่มีปัญหาอะไร นะก็อาจจะยุ่งยุ่งนะทั้งคุณทั้งแฟนคุณนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ช่วงทำธุรกิจกำลังเปิดร้านเปิด อ่าขายอะไรเขาเรียกว่าอะไรกำลังเปิดร้านสร้างธุรกิจนะคะหรือมีมีกิจกรรมหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยนะคะมันก็เลยทำให้ยุ่งยุ่งนะไปกับ ธุรกิจแล้วก็บริวารก็คือลูกด้วยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะไพ่ The World ขึ้นมานะคะถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคพอสมควรนะชาวราศีกุมก็ไม่ต้องห่วงนะคะความรักก็ยังไปได้นะเพียงแต่ว่า มันอาจจะมีอุปสรรคอยู่ในเรื่องที่บอกไปนะคะก็ยังไงหงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมทุกๆคนด้วยนะคะแล้วมาพบกันใหม่เดือนหน้านะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ